สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เราจะมาทำ ผักดองนาเบะนะคะผักดองกิมจินาเบะนั่นเองนะคะ วันก่อนนิ่มทำหมูผัดผักดองกิมจิไปวันนี้นิ่มจะมาทำนาเบะนะคะเรามาดูกันนะคะ นี่ก็คือของที่เราจะเตรียมทำนาเบะกันนะคะมีอะไรบ้าง มีเห็ดหอม มีหอมหัวใหญ่หอมใหญ่หอมยาวนะคะ แล้วก็ผักแป้น ผักกาด นะคะ แล้วก็หมูโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเตรียมกัน นี่ก็คือหม้อนาเบะนะคะเดี๋ยวเราเอาน้ำร้อนมาใส่เลยนะ ในหม้อเราก็ใส่น้ำแล้วนะคะแล้วก็เติมน้ำแล้ว เดี๋ยวเราเปิดไฟนะคะ แล้วเราก็ นี่เลยค่ะ น้ำซุปนะมันจะเป็นน้ำซุปสำหรับทำ นาเบะนะคะ เป็นก้อนเหมือนเหมือนกับก้อนคนอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่สองก้อนเนาะ โอเค ช่วงที่คนอเดือด เดี๋ยวเราก็จะเตรียมของนะคะเตรียมผักเตรียมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดฝา ฝานะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเตรียมผักเนาะ ผักกาด ไม่เยอะนะคะ จะเอาทั้งหมดก็ได้ถ้าเรากินหมดเนาะแต่ตอนนี้เรากินคนเดียวกินกลัวกินไม่หมดนะคะ โอเคแค่นี้นะคะ นี่ก็เตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นหอมกันนะ หั่นให้มันเฉียงๆนะคะหั่นเฉียงๆ มันจะได้ดูยาวนะคะ โอเค นี่หอมเราก็จะได้แบบนี้นะคะยาวๆ แล้วก็เห็ดเข็มทอง ก่อนลงเดี๋ยวเราล้างอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวกันหั่นหมู หมูเราก็จะหั่นบางๆนะคะ หั่นบางๆให้พอคำแล้วเนาะ โอเคนะคะ เราก็ได้หมูเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคหมูเราเอาไว้ตรงนี้ที่เหลือเอาไว้ทำอย่างอื่นนะคะ โอเค จากนั้นก็ผักแป้น พอคำเรานะคะ ไม่ต้องยาวมาก โอเค ผักแป้นผักแป้นลืมชื่อจนได้ผักแป้นโอเคเดี๋ยวเรามาลงหม้อนะคะ อืมน้ำก็เดือดแล้วเนาะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเอาผักดองนี่ลง ใส่หมดเลยก็ได้ เพราะนิ่มก็ชอบเหมือนกัน ผักดองเนี่ยนิ่มใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็เรียงต้นหอมให้มันสวยๆ ดูน่าทานนะคะ เอา ถึงแม้เราจะอยู่คนเดียวเราก็ทำให้มันน่าทานนะคะ อืม แล้วก็ผักกาดลงค่ะ เราก็จะเอาด้าน <coughs> ด้านต้นๆมันลงไปข้างล่างนะคะเพราะว่า มันจะได้อ่อนตรงใบมันก็ โดนความร้อนเดี๋ยวมันก็ยุบลงไปค่ะ อืม นี่ นี่ค่ะ เราใส่เห็ด เห็ดเข็มทองเลยนะคะ แป้น เต้าหู้ เต้าหู้มันกินง่ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเนื้อลงทีหลังเนาะ เพราะเนื้อมันจะแข็งนะคะ เนี่ยเนื้อเอาลงเลย เอาเนื้อลงเลยนะคะ โอเค นี่เราก็ใส่เนื้อลงไปหมดแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้มันเดือดนิดนึง เดี๋ยวเราก็เอาออกไปกินได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าใครชอบเส้นอุด้งนะคะ นี่เลยค่ะ เรามีเส้นอุด้งด้วย นี่เลย ใส่เส้นอุด้งลงไปข้างบนเลยนะคะ เส้นอุด้งเราใส่ทีหลังเพราะว่า เดี๋ยวเส้นมันอืดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาออกไปกินกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้เวลามากินกันแล้วนะคะ นี่เลยมาดูเลยนะคะกำลังเดือดผุดๆเลยนะคะ โอ้ เดือดผุดๆเลย หม้อไว้ข้างๆเอาไฟให้อ่อนอีกหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ การอยู่คนเดียวมันก็สบายอย่างนี้ อยากกินอะไรก็ทำกินคนเดียว ไม่ต้องห่วงกังวลอะไร แล้วก็กินแค่นี้ไม่ต้อง มาทำกับข้าวให้ยุ่งยากมากมายนะคะ นี่เลย เต้าหู้ หอม หอมยาว น่าทานไหมคะ โอเค เห็ด ผักเราไปไหน ผักเราไปไหน ผักแป้น อืม กาด อุ้ย น่ากินมาก เนื้อล่ะเนื้อ เนื้ออยู่ข้างล่างค่ะ เนื้ออยู่ข้างล่าง นี่ เพราะเนื้อหมูมันจะแข็งนะคะ ถ้าใส่เร็วมันก็จะแข็งเนี่ย นี่เนื้อหมู น่าอร่อยไหม ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีผักดองกิมจินะคะ ก็ทำได้เลยนะคะ เอาเฉพาะผักดองแล้วก็ น้ำซุป ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็แค่ น้ำปลา น้ำตาล เกลือ แล้วก็ผักดองกิมจิที่เขามีขายตามตลาดของบ้านเรานะคะ เอ่อ ถ้ากระปุกใหญ่ก็ใส่ ใส่เข้าไปครึ่งกระปุกก่อนนะคะ เข้าไปดูรสชาติก่อนว่ามันจะได้ รสชาติมากมายแค่ไหน เพราะว่าน้ำซุปมันจะออกมาจากผัก จากผักแล้วก็จากเนื้อหมูนะคะ ที่เราต้มเนี่ย โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากมาย ทำง่ายๆนะคะ สำหรับผัก เนี่ย กิมจิ ผัก เอ่อ ผักดอง นาเบะหรือว่า เอ่อ สุกี้ยากินั่นเอง คือเราไม่ ไม่กินกับน้ำสุกี้ยากินะคะ เรากินกับผักดอง หรือ หรือว่าคนไทยชอบเรียกว่าชาบูชาบูนะคะ โอเค มาทาน โอเคนะคะ แต่คลิปนี้นิ่มฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะว่า จะอร่อยเหมือนที่นิ่มทานหรือเปล่า อืม อากาศเย็นๆหนาวๆ กินร้อนๆอย่างนี้ อุ่นขึ้นทั้งตัวเลยค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ